เออ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรมันวะ
เมื่อกี้กูยังเห็นมันเปิดไมค์อยู่เลยมันไม่เปิดแล้วเหรอปิดไมค์หนีเหรอ
เหี้ยนะไอ้เหี้ยระบบสตีน
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหเหี้ยยืนเฉยๆยังยิงไม่โดนครับ
แม่มึง
ชีวิตขอร้องละอยู่ในบ้าน
กูกูอยู่ในบ้านก็ได้
โอ้ยกูดูดอะไรกูเนี่ย
อะไรวะ <laughs> ทำอะไรของมึงวะคีร่า
ไอ้เหี้ย ดอก
มึงด่าใครอีดอกวะ
เฮ้ยไม่แต่บ้าว่ะ
เจมมึงรู้เปล่าว่าลินดิเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ไม่แต่บ้าว่ะ
มึงรู้เปล่าลินดิเป็นผู้หญิง
ไม่พูด
เหี่ยววะ
มันคุยกับใครวะ มึงคุยกับคิกแน็กเหรอ กูไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลย
กูยังรู้เลย ไอ้เหี้ยแม่งโดนกูแทบสัตว์
กูไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะก็ไม่ได้มีอาการ
พี่โป๊ก
คุยกับใครวะ
โอ้ยเหี้ยแรงเกิน
เหี้ยโป๊ก
โอ้ยเหี้ยแรงเกิน
มึงบวกได้ปะเปิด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 
เฮ้ยตายวะ
<laughs> กูบอกเลยว่าสาว
เรียนดิเดี๋ยววะ
เออลินดี้
อ๋อเหี้ยเจ็บนะ
อยู่กับสาวตลอดเวลาเลยเลย
มากับผัวเชื่อกูมึงเชื่อกู
กูโทรสร้างเลย
มันโลแล้วอะ เอาหน้าให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
มากูมาสาวสาวกูมาแล้วแต่เอ้ยกูดึงไปโดนนะสัตว์หมดแล้วสาว
เอาไม่ตาย
เอ้ยเอาโดน
ดึงไม่โดน กูโดนคอนมา โดนคอนมา โอ้ย โอ้ย
เหี้ยคิราล่าไอสัตว์
เบื่อไอ้อะ
กูเบื่อเลยวะ เบื่อแล้ว
เบื่อที่ตายวะ
อย่าเบื่อกูนะกูตัวหานะเบื่อกูอะ เล่นเดอร์ทูบี
ทำไมป้อมเราทำไม่ได้หรอหรือว่าไง
ว้ากูจะตาย
หรือไม่ใช่วะหรือมาเล่นคิกแน็กวะ
บวก
อ๋อเออนี่ไงเหี้ยคิกแน็กไอสัตว์
ไหม เหี้ยบินมาแต่ไกลเลย
เนี่ย
หรือเปล่าวะ เล่นตัวอะไรกันแน่วะลิดิสหรือคิกแน็กวะมันเปิดไมค์อยู่สองคนอะ
มึงก็ออกดิรออะไรอ่ะ
ออกอะไรออกเกม
ฮะรออะไรอ่ะ
ไอ้จะเตะบินบินใส่ชุดเดียวก็ตายอยู่นะ
อายุที่บินใต้ชนเดียวตายเนาะ
ตกลงมาเล่นตัวอะไรกันแน่วะฮะ
เรื่องอะไรนะ โอ้โหการดึง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูกู
ไม่ตายไอ้เหี้ย
รองเท้าเลย
ตกลงเล่นตัวอะไรกันแน่นะฮะแกร็กหรือว่าคิกแน็กเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลินดิสหรือว่าคิกแน็ก
เหี้ยมีดึงเป็นเมนนะวะเหี้ยไม่ยืดเลยวะ
กูไปฆ่าใครจะเตะ
ใจเย็นฮัลโหล
เหี้ยแม่งมือไม่โดนไอ้สัตว์
ไอ้บ้า ต้นไม้เนี่ยขยับนะเว้ยดวงอะแต่มันพูดไม่ออก
ทำไมเมื่อกี้เพื่อนยืนนิ่งวะ
ไข่
ด้วนอะไม้แบบเด้งเด้งขึ้นอะ
อืมก็คงมันพูดนั่นแหละแต่แต่ใครยืนนิ่งนี่คือไข่
กูจะเอาบน
อ่างั้นกูอยู่ล่าง
เออ
ไอ้โทรว่ะ
ไม่แต่ไม่มีพันนินนะ
อ้าว
ไอ้เต้โทรว่ะ
เฮ้ยเหี้ยพ่อตาย
อุ๊ยมึงกูกดผิด
ไอ้เต้มีพวกแล้วไอ้เหี้ยมาก็พูดไว้สัตว์ เออ
กูไปผิดนะ
มีเท่านี้โอ้โห อุ้ยเหี้ยใครปล่อยใครปล่อยดังกันวะไอ้เหี้ยทุเรศเหรอวะ
พี่ก้อนให้กูหน่อยดิเดี๋ยวกู
โอ้โห มาปล่อยไป
แป๊บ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 
อุ้ย
กูไปนู่นก็ได้เหี้ยอยู่นี่แม่งลำบาก
มึงมาเนาะ กีฬาห้าเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เต้ดูกูโซโล่ โซโล่คิวอะ
โอ้โหเหี้ยแม่งไม่ถึงไอ้สัตว์อะไรอะไรโดนโซโล่
ชาร์จอะไรมึงมึงชาร์จอะไรก่อน
ไอ้เต้โดนกูโซโล่คิว
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนนางจะอารมณ์ไม่ดีนะเหมือนนางจะเป็นเมนอะไรกี้นะ
ที่จะเป็นเมนเลยวะ
กูปล่อยของทำไมฟ้ากูยังไม่เข้าใจตัวเองเลย
ไปได้ตีป้อม การฮุกว่ะ
เนี่ยมันเล่นด้วงเนี่ยมันไม่ได้เล่นดิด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 อ่ะ
อุ้ยด้วยอุ้ยทำไมด้วยด้วยตัวนี้ไม่เหมือนเกมที่แล้วเลยวะเกมที่แล้วโคตรโหด
เอาบัฟได้ไหม
เออ
เจ๊ไปทำอะไรด้วย
มันให้บัฟ
ดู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  อ่าไอ้เหี้ย
ไม่มีมือมือปลาไม่โดนเดี๋ยวกูดันล่างให้ก็ได้
ฮะ
แต่ค้างวะ
กีฬา
อ๋อคีล่าคีล่าค้างคีล่าค้าง
นี่
มึงก็เรียกใครแอะไอ้แบบกูกระเด้งเลยใจคอไม่ดี
คีล่าไงเมื่อกี้เมื่อกี้นางเขาก็บอกไงบอกว่าคีล่า
จีนอยากนี่ดี
ไอ้พวกพวกพวกเอ้ยพวกตายพวกตายพวกตายกูสบายแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยจีนเพื่อนจะตายแล้วนี่
เมียเข้าเราก็รักว่ะ
เอ้ยเฮียมือใส่เฮียอะไรวะเออและนี่แม่ง <laughs> สัตว์จบไปไวไอ้เฮีย เฮ้ยชิบหายแล้ว
เชื่อเลย
อ้าวไม่ใช่ดวงนี่หว่าใครวะนะเอาไอ้เจไปนู่นทำไมวะ เออ
อืม
มึงให้
ร่า โอ้ยถอนหายใจไอ้เหี้ย
วิ่งยังเท่ วิ่งยังเซียนตายยังหมา
ถอนหายใจแล้วเจ๊ นางถอนหายใจแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อ้าว
อาคีอาคีสังเกตไอ้นั่น
ไปไหนแล้วทำไมเงียบกลับบ้านไป
กลับบ้าน ไอ้เหี้ย
สู้มาได้ปะวะ
มึงมึงมึงดูนะไอ้เหี้ยใครใครช้าเท้าหน้าไอ้สัตว์กลับบ้าน
ก็เหอะนี่กูโดนฆ่าเองเนี่ย
เฮ้ย บราเจ้า
ไอ้เหี้ยเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะมือโปเปิดโป๊
ชัดดาว
เปิดโบเหี้ยเลยสัตว์อ้าว
มึงเหี้ยวะ
อ้าวเหี้ยมือไม่โดนไอ้สัตว์
เหี้ยวะไอ้ทำอะไรวะ
มาตีดาแล้ววะน่า ไปไปมึงไปดิเดี๋ยวกูเอา
ไอ้เหี้ย
เออตีไปเออเนี่ยตีไป
โอ้โหเหี้ยประกันได้วะ
คนก่อนเนี่ย
มึงตีมาเถอะ
กูไม่ตีก็ได้เฮีย เฮ้ย
เหี้ยมันกัน พระน้าแม่เล็กมันได้วะ
เมื่อกี้ใคร
โคตรสุดจัด
ใครได้ของเราปะ
เอออ้าวมึงได้อ่ะคือมึงได้เว้ย
ปล่อยบนได้ปะคลิปบน
ลินดิสมันไอ้กูบอกว่ากูบอกแล้วไงว่าด้วงมันพูดมันไม่ใช่ลินดิส
มาดิ มึง เอามาปล่อยบนดิ
อ๋อนะกูนึกว่าดิ้นดิ้น
เออ
ปล่อย
ทุบ โอ้จบแล้วจบจบจบแล้วเหี้ยจบ
เนี่ยเนี่ย แบบเนี้ย เวฟเวฟข้างหลัง
เฮ้ย ไปเดินขาใครลูก
กูมาแล้วกูก็ต้องเข้าไปใช่ไหม เหี้ยมือไม่โดนอีกแล้ว บอกเลยกูเข้าไปหาก็ได้
ตายที่จะ
ไม่ต้องดันหรือผลักกูไปหาแล้วกูเข้าไปหาเลย
เหลือใครบ้าง
ไอ้เหี้ยมันกูสุด
ป่าทีมกูมีไหมวะแล้วป่าทีมมึงตัวอะไรวะอ๋อคีล่า
เดี๋ยวขอเอามังกรก่อนได้ไหม
เอาทำไมอะเอาเอาพบกันได้นะ
ตัดมาตัวแย่แล้วมาแล้ว
โอ้ยไอซีมึงเอาบัฟแดงกูไปทำไม โอ้ย แต่มึงไม่ต้อง
เหี้ยอะไรวะ
เอากูอ่ะมึงเดินทางกูเลยนะ
เอ็กไม่เข้าใจ
แกไม่เข้าใจ อ้าว เฮียซาต้าไอสัตว์ เข้ามาไหมวะ
เออ
ป้าใครได้บ้าง
บอกเลยต้องเอาให้ได้สักตัวไอสัตว์ ขยะตายแล
กูไปไหนมาวะทำไม้กูไม่เห็น
ว โว้
อุ๊ยสวย
อ้าวสวยเอาบินไปไหนแล้ววะนะโว้หมดหมด หมดหมดไหมหมดไหมใครทำอะไรวะนะ ให้ผมเล่นป่าแล้วมาด่าผม คิดเอาดีครับ
ให้ผมเล่นป่านแล้วมาด่าผม เหงาไม่ด่าเพื่อน ฟ้า ไม่รู้อ่ะ
ขำๆนะโถมคิดมากอะไรวะฮะ อ้าว
คุย
ดึงคีบตายเลยสัตว์
คุยเลยสัตว์จังหวะนี้
ยังไม่แตกเหรอวะ
เอ้ามาไหนวะเนี่ย
โอ้โหสัตว์ทำให้ผลักดันกูวะ
ไม่ต้องกูบอกเลยไงว่าไม่ต้องดันกูไปหาเลย บอกเลยกูมาหายันบ้าน
ใครร้องวะใครร้องเอื้อไว้สัตว์
บอกเลยกูมาหายันบ้านอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องผลักหรือว่าไม่ต้องดันหรืออะไรหรอกไม่ต้องดึงอะไรก็ได้เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปหาเลย มัน
ไม่ใครพูดอะไรกูวะ
นางนางเปิดหน้าวะ เชด
ไม่ใครพูดอะไรกูวะ
พระเจ้า กูกดไลค์มึงยังอ๋อยังนี่วะ
ทำไมวะ
มีกอด
บอยเบลอะ
เย็ดเอ้ยเฮียกูเซ็นเซอร์ตรงนี้กูเซ็นเซอร์เว้ยกูกูไม่กูไม่แปะวาร์ปอะไรทั้งนั้นไอ้สัส เนี่ยคอน ไม่ใช่คอนโดเป็นพวกเรา เนี่ยนี่ Conquror
คอนโด กูมอนโดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ช่างคอนโดไม่ใช่ช่างคอนบริการ เนี่ย Conquror
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind. Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.